ลองกดถ่ายดูสิปื๊ดโอ้โห frame rate ตกอย่างเห็นได้ชัด อ้าวชนะเฉย ฮัลโหล
อืม
ชนะแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ย
ห้องอาถรรพ์
เอาไว้ อ่ะรอสมาชิกคนอื่น
เออ
มาเริ่มคืนอันโหดร้ายกัน
อู้ กว่าจะเล่นได้
จะไม่ไหวแล้ว
อืม
บอกแล้ว
ใครให้เอาเชิญเฉียงมาตี
<laughs> เฮ้ย ผมเอาเชิงเทียนมาตีเลย ไหนจ้า เฮ้ยถ่ายได้เลยนะเนี่ย แบบ frame rate ไม่ตกด้วยอ่ะเฮ้ย
เติมกระสุนอยู่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ
อืม เอื้อ
อี
เฮ้
เอา <laughs> เวรกรรม
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นไม่เห็นรู้เรื่องเลย
ทำไมตกตายล่ะลูก
เออ
เอาละเรามีเรามีคลิปลงแล้ว
เออ
โอเค เฮ้ย เออจะเฮ้ยเปลี่ยนผิดอาวุธเออเนาะเยี่ยม
ยุ่งฉัน
เลือดยังไม่ลดเลย อย่าเอาเชิงเทียนมาฟาดนะ ไม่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 เอาเชิงเทียน นบนบนบ
อืมขัวเขาให้หนึ่งที
ใครเขาเอาเชิงเทียนมาฟาดฟ้า
เขานี่แหละ <laughs>
แม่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 
ช่วยฉันด้วย
เว้ย
โอ้เพิ่งเรียนมาฟาดเลย
ใครเขาสั่งเขาสอนให้เอาเชิงเทียนมาฟาดฮะ
ไหนวะ เฮ้ยไม่โดน
อ่อนนะ
เป็นไงทิงเกิลเขาขาขาแบบเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อือหือ
อ่อนนะ
เหลือเจ็ดสิบเอ็ด ไม่ได้เล่นนานต้องมาเล่นสักนิดสักหน่อย เฮ้ย
เฮ้ย อุ้ยอย่าโยนมา
โอ้สิจ้า เลือกเลยเจ็ดสิบเอ็ดเองนะเนี่ย นะ เพื่อเพื่อเพื่อการที่ไม่คลิปเงียบต้องพูด
จะไม่ไหวแล้วนะ
อืม
บอกแล้วอย่ามายุ่ง
อัดหน้า
<laughs>
จริงอัดหน้าเลย อุ้ยเกือบ
อุ้ยกระสุนกูหมดแล้ว
อือหือ
ยังเหนียวอยู่
แม่
ยังเหนียวอยู่
ไม่ไหวแล้วนะ บอกแล้ว ยุ่ง
เอ้ยเดี๋ยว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  เออ
ใครจะเป็นรายต่อไป
เฮ้ยไปที่ไหนเนี่ยอ๋อตรงนี้เอง คลิปนี้เราคลิปนี้เราจะมาแกล้งคุณ Hajime Neko กันนะครับ
ไอ้ ใครเขาให้ถือมา
เฮ้ย คลิปนี้เราจะมาแกล้งคุณ Hajime Neko กันนะครับ
ครับ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันเห็นอะไรคนนี้แวบๆ
เฮ้ย
โอ้แวบๆ เฮ้ย
เฮ้ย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 
<laughs> ชาร์จกูไว้ก่อนเลย อื
อ๊ะ
มเอาเชิงเทียนฟาดตูดสักหนึ่งที
เชิงเทียนมันยาวไป
<laughs> ใช่ปะฮึบฮึบ ใช่ปะฮึบฮึบ เดี๋ยววะ แล้วเราต้องฟังเสียง หน่อยนิดนึงนะครับ ไหนเจ้าอยู่ไหนอ่ะโอ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย อะไร ไปไหนไปไหนไปไหน
อุ้ย
โอ้โหทำไม frame rate มันมาตกเลยตอนนี้เนี่ย
ไม่
เฮ้ยทำไมจู่ๆ frame rate ตก เฮ้ยงงงงงแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยทำไมจีจี จีจีจู่ๆมันตัดไปที่สามสิบเฟรมเฉยแล้ววะงง แป๊บ เฮ้ยสามสิบเฟรมผมจะเล่นไงทีนี้อือหือชิบหายแล้วกู
อะไรคือการยิงไม่ออก
เออจนได้เฮ้ยเหลือสามสิบเฟรมวะ
อะไรคือการยิงไม่ออกคะ
เดี๋ยวแป๊บนะ เออ เดี๋ยวที่มันเมื่อกี้มันลดมา
เฮ้ย ไม่เอา
โอ้โห อย่างพลิ้ว
ร่วง
อะล่วง จะอยู่ไหน ผมนี่มาตุยจากข้างหลังเลย
จากส่วนไหน
ข้างหลังไง
อืม
เออ เดี๋ยวมันขึ้น เออล่วง เอออื้อหือเล็งช้าไปนิดนึงเมื่อกี้เล็งสูงไปนิดหนึ่งเลย
อืม
ตามกระสุนอยู่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ
หัดใช้สไนเหรอลูก
ใช่ เด็กฝึกหัดเพาะ
ว่าแต่นี่ยิงพวกปืนกิเนตออกปะ ยิงออกปะ
ก็ออกนะ
ไม่พวกกิเนต
ทำไมอ่ะ
เขาถามถึงกิเนตอะพวกกิเนตยิงออกปะเห็นสิบอกว่าปืนอะไรยิงอะไรยิงไม่ออก หมายถึงกิเนตอะอ๋อออกเคยออกเคยเคยออก ไหนแค่ เฮ้ยลอยมาไกลๆหน่อยสินะ ไหน
ตามกระสุนอยู่ไม่เห็นหรือไงอ่ะ
อุ๊ยติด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 
ผมจะยืนยิงเลย
อ่อนนะ
โอ้ยเริ่มโหดแล้วทนายเสียนะฮะผมผมที่ต้องระวังตูดไปแล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไม่ค่อยชอบสไนอ่ะ เป็นพวกไม่ชอบอยู่กับที่
ก็ทนายอ่ะมันห้ามอยู่กับที่นะ นะฮะ ที่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหน อยู่ไหนเปล่าวะ อยู่ไหนวะ <laughs>
แต่ไปตั้งนานนะ
เฮ้ย โอ้โหไม่ตายเว้ยทำไมเจ้าวาร์ปขนาดนี้
ไหน
วาร์ปเป็นนอนถึงปานกลาง เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
<laughs> จะทำอะไรอยู่เมื่อกี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเลยอะ
ปรับเสียง
อ๋อ
เหงาอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหน
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหน
แง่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 
เฮ้ยโล
วิตะกี้ทำไมยิงไม่ออก
กระสุนอยู่ไม่เห็นหรือไง
นี่แน่เอาเชิงเทียนตี
เออเชิงเทียน
เฮ้ยมันเป็นอาวุธที่โคตรแรงเลยนะเว้ยเชิงเทียนน่ะ พี่หน่อยไหม เฮ้ยพี่เห็นแล้วน้อง ผมนี่เหรอเฮ้ย อาจจะล่วง เฮ้ย เฮ้ย ผมนี่รีบเปลี่ยนอาวุธก่อนเลยถอยเปลี่ยนอาวุธ เอาไปไม่ถึง เลือดเหลือแค่สี่ร้อยเองตอนนี้ เอา <laughs> ทำไมตกแล้วนั่นน่ะ เอา เอ้ยเจอตกอ่ะ เห็นไหม โอ้ เฮ้ยตรงไหนวะโอ้โห
แล้วอย่ามายุ่งกับฉัน
อยู่ข้างล่างหน่อยแน่ อ้าวเฮ้ยโอ้โห
ใครจะเป็นรายต่อ
ผมไม่ตีไม่โดนเลย เออเออ โอ้โหทำไม ทำไมเวลาเหลือหนึ่งทีทำไมโหยทำไมโหดจัง
ไม่รู้ไป ตายทั้งสามสิบเนี่ย
<laughs>
ตกตาย
ตกตายไม่ใช่เลยเลย